สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักครับ ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับผมนะครับ ไม้มงคลชลสิทธิ์และก็คุณยายนะครับ คุณยายที่ขายต้นไม้นะครับ ที่มารีวิวขอบคุณท่านผู้ชมมากๆเลยที่เข้ามาชมกันมากมายนะครับ ผมรวมถึงท่านที่เข้ามาอุปการะคุณนะครับมาสนับสนุนทั้งไม้มงคลไม้ดอกไม้ประดับ รวมถึงบอนสีในคลิปนี้นะครับ คุณยายมีแบ่งแบ่งปันบอนสีนะครับ เป็นบอนสีไทยโบราณมากมายเลยนะครับ นี่นะครับ คุณยายสวัสดีครับคุณยายนี่นะครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับนี่นะครับเห็นไหมครับ คุณยายมีบอนสีมากมายเลยนะครับ เป็นบอนสีไทยโบราณนะครับ ผมสนใจก็ทักทายคุณยายมาได้นะครับท่านผู้ชม ศูนย์ เก้า หนึ่ง นะครับ เจ็ด สอง ห้า สี่ สอง สาม เจ็ด นะครับ คุณยายขายต้นไม้นะครับ มงคลไม้ดอกไม้ประดับรวมถึงบอนสีด้วยนะครับ ส่งหลานเรียนถึงสองคนเลยนะครับ คุณยาย
จ้า
ครับผมก็ขอให้คุณยายเฮงๆปังๆนะครับ มี เอฟ ซี เข้ามาสนับสนุนนะครับ แล้วก็ช่วยคุณยายซื้อต้นไม้นะครับผม ครับผมนี่นะครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับท่านผู้ชมนี่นะ มีบอนสีไทยโบราณบอนสีสวยๆมากมายเลยนะครับผม มีอยากได้ต้นอะไรคุณยายครับ รู้สึกว่ามีท่านผู้ชมบอกว่าอยากได้ต้นอะไรนี่นี้นี่นี้อะไรนะ
เนาะมันเรียกคนละชื่อกันเนาะ
สวยมากๆนะครับ มีหลากหลายพันธุ์เลยนะครับ เบี้ยต้นกล้าต้นพริกนะครับ ต้นพริกต้นมะเขือนะครับ ผมแคคตัสก็มีนะครับท่านผู้ชม มาสนับสนุนอุดหนุนคุณยายนะครับ คุณยายปลูกเลี้ยงนะครับ ส่งหลานเรียนนะครับ ผมโชคดีเป็นของท่านผู้ชมนะครับ เบอร์โทรอีกรอบหนึ่งนะครับ ของคุณยายนะครับท่านผู้ชม คือ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด สอง ห้า สี่ สอง สาม เจ็ด ครับ โชคดีเป็นของท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อย่าลืมมาอุดหนุนคุณยายนะครับ
ไงนะนี่ นี่นี่นี่
<laughs> สวัสดีครับ
นี่นี่นี่ไม่รู้